สวัสดีค่ะ ต้อนรับเป็นพี่ป.5 อย่างเป็นทางการเนาะลูกเนาะ วันนี้คุณครูก็จะมานะคะ สอนแนวการตอบการเตรียมความพร้อมนะคะ กิจกรรมเตรียมความพร้อมเนาะ หน้าที่ 4 ของหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป.5 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ กิจกรรมเตรียมความพร้อมข้อที่ 1 เนาะ เขาบอกว่าให้เติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่ 1 นะคะ เศษ3ส่วน5กับเศษ9ส่วน15ให้ใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนเด็กๆจำได้ไหมลูก มีอยู่ 2 วิธีนะคะ วิธีแรกคือการทำส่วนให้เท่ากัน ส่วน 5 ตรงนี้ส่วน 15 มันเทียบกันยังไม่ได้ทำส่วนให้เท่ากัน เราก็เอา 5 คูณอะไรให้ได้ 15 ล่ะ 5 คูณ 3 ถ้าข้างล่างคูณ 3 ข้างบนก็ต้องคูณ 3 ใช่ไหมคะ3คูณ 3 ได้ 9 5คูณ 3 ได้ 15 9ส่วน 15ฝั่งซ้ายได้ 9ส่วน 15 ใช่ไหม ฝั่งขวาก็ได้ 9ส่วน 15 ฉะนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ วิธีการที่ 2 เขาเรียกว่าวิธีการคูณไขว้ นี่แบบนี้จำได้ไหม 15คูณ 3 ได้ 45 5คูณ 9 ก็ได้ 45 45 กับ 45 ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่เป็นเศษส่วนแบบนี้ก่อนที่ไม่ใช่จำนวนคละเนาะ ข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 จะคูณไขว้ไหม เลขเยอะเลย ไม่คูณดีกว่าทำส่วนให้เท่ากัน ตรงนี้ส่วน 6 ตรงนี้ส่วน 30 6 คูณอะไรได้ 30 ลูก 6 คูณ 5 นะคะ ข้างบนก็ต้องคูณ 5 ด้วยนะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น 11 5 55 ส่วน 30 นะ ส่วนเท่ากันแล้ว เปรียบเทียบกันได้แล้ว 55 กับ 53 ใส่เครื่องหมายอะไรดีลูก 55 ก็ต้องมากกว่า 53 ใช่ไหมคะ ใส่เครื่องหมายมากกว่า ทำส่วนให้เท่ากันนั่นเองนะคะ วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วน ทำส่วนให้เท่ากันนะ แต่ถ้าเลขน้อยๆ ให้คูณไขว้ไปเลยนะคะ มาดูตรงนี้เป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ วิธีการเปรียบเทียบจำนวนคละให้ดูตัวเลขข้างหน้านี้ก่อน ให้ดูจำนวนนับข้างหน้านี้ก่อน พอดีมันเท่ากันลูก เป็น 1 เท่ากัน ถ้า 1 เท่ากันเราก็เปรียบเทียบตรงตัวเศษส่วนค่ะ เรา 1 เราไม่ดูแล้วนะ เพราะมันเท่ากันนะคะ ต่อไปเศษส่วนก็คือ5ส่วน8กับ11ส่วน16 ทำเหมือนเดิมลูก ทำส่วนที่เท่ากัน 8คูณอะไรได้ 16คูณ2 5ก็ต้องคูณ2 ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะได้เป็น 10ส่วน16 ตรงนี้ได้เป็น 11ส่วน16 10กับ11 ก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ น้อยกว่า ต่อไปตรงนี้ เปรียบเทียบจำนวนคละกับเศษเกินมีอยู่2แบบแปลงคละเป็นเกินแล้วค่อยเทียบหรือแปลงเกินเป็นคละแล้วค่อยเทียบ ครูจะแปลงคละเป็นเกินนะคะเอาละ แปลงยังไงวิธีการทำจำนวนคละเป็นเศษเกินท่องว่ายังไงนะล่างคูณข้างบวกบนใช่ไหมล่างคูณข้างบวกบน7 3 21 21บวก2 21บวก2ได้เท่าไหร่ลูก21บวก2ได้เป็น23ใช่ไหมคะ ส่วน7ได้23ส่วน7นะตรงนี้แปลงมาได้เป็น23ส่วน7นะคะ แต่23ส่วน7กับ92ส่วน28ยังเทียบกันไม่ได้เราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน7กับ28ครูทำ7ให้เท่ากับ28ด้วยการคูณอะไรดีคะ7คูณ4ถ้าข้างล่างคูณ4ข้างบนก็ต้องคูณ4ด้วย7 4 28 23คูณ4ได้เท่าไหร่4 2 8 9ได้92นะคะเปรียบเทียบกันได้แล้วเราก็เอาตรงเนี้ย เทียบกัน92ส่วน28กับ92ส่วน28แสดงว่าใส่เครื่องหมาย เท่ากับนะคะใส่เครื่องหมายเท่ากับนะ ได้แล้วค่ะ อ่ะต่อไป ข้อที่2ใหญ่ พิจารณา7ส่วน8 8ส่วน7 10ส่วน12 5ส่วน9 11ส่วน5จริงๆการอ่านเราต้องอ่านว่าอะไรลูกเศษ7ส่วน8เศษ8ส่วน7เศษ11ส่วน12นะคะแต่เราอ่านแบบสั้นๆเนาะ11ส่วน5 9ส่วน9 4ส่วน11 13ส่วน13แล้วตอบคำถามข้อที่1เศษส่วนใดบ้างเท่ากับ1เพราะเหตุใดเศษส่วนที่มันจะเท่ากับ1ก็คือตัวเศษกับตัวส่วนมันต้องเป็นยังไงกันลูกเท่ากันมันถึงหารกันได้1ใช่ไหม อ่ะเศษกับส่วนเท่ากันก็จะมี นี่ใช่ไหมคะ9หาร9ได้1 13หารด้วย13ได้1 9ส่วน9กับ13ส่วน13เพราะเหตุใดเพราะ ตัวเศษ เท่ากับตัวส่วน หารกันได้1ใช่ไหมคะ ต่อไปเศษส่วนใดบ้างที่น้อยกว่า1เพราะเหตุใดเศษส่วนที่น้อยกว่า1จำไว้นะคะเศษส่วนแท้ค่ะเศษส่วนแท้จะน้อยกว่า1เสมอเศษส่วนแท้ จะน้อยกว่า1เสมอ เด็กๆจำเศษส่วนแท้ได้ไหมลูกถ้าจำไม่ได้ search คำว่า คุณครูสอนไว้นะคะชนิดของเศษส่วนตอนป.4 หนูลองไป search ฟังนะ ความหมายของเศษส่วนแท้ห้ามลืมนะคะเศษส่วนแท้คือเศษส่วนที่มีตัวเศษ น้อยกว่าตัวส่วน ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนจำง่ายๆก็คือตัวข้างบนน้อยกว่าตัวข้างล่างมีอะไรบ้างคะ เศษส่วนแท้จะน้อยกว่า1เสมอนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเติมไปเลย7ส่วน8 10ส่วน12 5ส่วน9 4ส่วน11เอาไหมเอาไหมเอาไหม7ส่วน8 10ส่วน12 5ส่วน9และ4ส่วน11เพราะอะไรคะ เพราะว่าตัวเศษ น้อยกว่าตัวส่วน ข้อ3ต่อนะคะ เมื่อกี้แบตหมดนะ ข้อที่3นะคะ เศษส่วนใดบ้างที่มากกว่า1เพราะเหตุใด เศษส่วนที่มันมากกว่า1ก็คือเศษเกินนั่นแหละ แต่ไม่ใช่เศษเกินทั้งหมดนะ มากกว่า1ก็คือตัวเศษจะมากกว่าตัวส่วน ก็อย่างเช่น8ส่วน7 11ส่วน5นะคะ8ส่วน7และ11ส่วน5เพราะ มีตัวเศษ มีตัวเศษ มากกว่าตัวส่วน อันนี้ก็เขียนเติมคำว่ามีไปหน่อยมีตัวเศษ นะคะ ได้นะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3จงแสดงวิธีหาผลลัพธ์และคำตอบในรูปเศษส่วนอย่างต่ำอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะแสดงวิธีทำทีละข้อให้ดูนะคะ ข้ามนะ ต่อไปข้อที่4นะคะ ข้ามคือเดี๋ยวคุณครูจะทำทีหลังนะคะ ข้อที่4นะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ7ส่วน8ลบอะไรส่วน2เท่ากับ3ส่วน8ส่วน2มันลบไม่ได้หรอก ส่วนต้องเท่ากันก่อน2คูณ4ได้8ข้างบนต้องคูณ4ด้วยนะคะ ถึงจะเท่ากันใช่ไหม7ลบอะไรแล้วได้3ก็ต้องลบ4แสดงว่า1คูณ1ใช่ป่ะ ตรงนี้ใส่1นะคะ เอาใหม่นะ7ลบอะไรได้3ก็ต้องลบ4ใช่ไหม แต่ ตรงเนี้ยตัวส่วนมันยังไม่เท่ากัน การบวกลบเศษส่วนตัวส่วนต้องเท่ากันก่อน2คูณ4ได้8แล้วอะไรคูณ4ก็จะได้4เท่าเดิมก็ต้องเป็น1ใช่ไหมลูก ข้อนี้ตอบ1นะคะเติม1ลงไป ข้อที่ 2 อะไรบวก 3 แล้วได้ 15 ก็ต้องเป็น 12 ใช่ไหม แต่มันเป็น 12 ได้ยังไง เรามาดูนะ ตัวการบวกลบเศษส่วนตัวส่วนต้องเท่ากัน 4 กับ 16 ส่วนยังไม่เท่า 4 คูณ 4 ถึงได้ 16 ฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องคูณ 4 ด้วยนะคะ อะไรคูณ 4 แล้วได้ 12 ลูก 3 ฉะนั้นข้อนี้ตอบ 3 นะคะ ต่อไปข้อนี้ค่ะ อะไรส่วน 6 บวกกับสี่เหลี่ยมส่วน 3 เท่ากับ 1อ้อข้อนี้มีหลายคำตอบนะคะ เท่าที่ดูแล้วตรงนี้ใส่ 4 ตรงนี้ใส่ 1 ก็ได้ลองบวกดูนะ ตรงนี้ถ้าการบวกลบต้องทำให้เท่ากันใช่ไหมทำส่วนให้เท่ากัน 4 บวก 2 ก็เท่ากับ 6 6 ส่วน 6 ก็เท่ากับ 1 ใช่ไหมล่ะ เลขเหมือนกันหารกันได้ 1 เนี่ยเห็นไหมนี่ดูตรงนี้นะคะ ตัวเศษเท่ากับตัวส่วนหารกันแล้วได้ 1 ฉะนั้นด้านล่างเนี่ย ตรงนี้ 4 ส่วน 6 บวกกับ 1 ส่วน 3 มันบวกไม่ได้ ต้องทำส่วนให้เท่ากันส่วนเท่ากันแล้วไปส่วน 6 เท่ากันแล้ว จับบวกกัน 4 บวก 2 ก็จะได้ 6 ส่วน 6 6 ส่วน 6 ก็เท่ากับ 1 นะหรือ 2 ส่วน 6 บวก 2 ส่วน 3 ก็เท่ากับ 1 นะคะไม่เชื่อบวกดูนะ ตรงนี้มันบวกกันยังไม่ได้ เพราะว่าตัวส่วนไม่เท่า เอาไปคูณ 2 ตรงนี้ก็คูณ 2 ลูก2คูณ2ได้ 4 4บวก2ก็ได้ 6 6 ส่วน 6 ก็เท่ากับ 1 ค่ะทำยังไงก็ได้ให้ส่วนให้เศษกับส่วนเท่ากันก็คือเท่ากับ 6 นะคะ ข้อนี้ก็เหมือนกันมีได้หลายคำตอบนะครูยกตัวอย่างให้3ส่วน5ลบ1ส่วน10ดูนะ3ส่วน5ลบ1ส่วน10ลบกันยังไม่ได้ส่วนยังไม่เท่ากันทำส่วนให้เท่ากับ10ก็คูณ2คูณ2ใช่ไหม3คูณ2เป็น6 6ลบ1ก็จะได้5ส่วน10 5ส่วน10แล้วทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้1ส่วน2นะคะ มีได้หลายคำตอบเหมือนกันนะคิดดูนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ เรามาทำข้อ3ดีกว่านี่คือข้อ4ต่อไปข้อที่3นะคะ จงแสดงวิธีหาผลลัพธ์และตอบในรูปเศษส่วนอย่างต่ำนะ โจทย์ข้อที่1ครูจะบวกหน้าไปก่อน ข้อที่ 1 นะคะ โจทย์ว่า4ส่วน5บวก9ส่วน20 4ส่วน5บวก9ส่วน20วิธีทำ4ส่วน5บวก9ส่วน20การบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ตรงนี้ส่วน5เนี่ยทำให้เท่ากับ20เอามาคูณอะไรดีให้เท่ากับ20 5คูณอะไรได้20ลูก4ข้างบนก็คูณ4นะคะ ใครยังงงไม่เข้าใจกลับไปดูของป.4 นะลูกนะ เรื่องการบวกลบเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น4 4 16 5 4 20บวกกับ9ส่วน20นะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยต่อไป ส่วนเท่ากันแล้วเห็นไหมบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน ส่วนเท่ากันแล้วอ่ะจับเศษมาบวกกันได้นะคะ16บวก9ได้เป็น25ส่วน20 25ส่วน20เป็นเศษเกินแล้วยังไม่ต่ำด้วยนะคะ เป็นเศษเกินทำเป็นจำนวนคละก่อนดีกว่า25ส่วน20ก็คือ25หารด้วย20ได้20 1 20เศษ5ได้1เศษ5ส่วน20นะคะได้1เศษ5ส่วน20 1เศษ5ส่วน20ยังไม่ต่ำทำให้ต่ำเอาแม่อะไรหารทั้งเศษทั้งส่วนเนี่ยเอาอะไรหารลูกเอา5นะคะ5 1 5 5 4 20ข้อนี้ก็เลยตอบเศษ1ส่วน4ตอบ1เศษ1ส่วน4ได้แล้วข้อที่1ข้อ2แบ่งครึ่งเลยเนาะข้อที่2นะคะ ข้อที่2โจทย์ว่า4ลบ9ส่วน11 4ลบ9ส่วน11วิธีทำ4ลบ9ส่วน11เท่ากับ4เนี่ยถ้าไม่เป็นจำนวนนับใช่ไหมถ้าเราอยากเขียนเป็นเศษส่วนก็คือส่วน1นะคะ4ส่วน1ลบ9ส่วน11เศษส่วน2ตัวเนี้ยจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเท่ากัน1ทำยังไงให้ได้11ลูกคูณอะไรคะ คูณ11ถ้าข้างล่างคูณ11ข้างบนก็คูณ11นะฮะ เท่ากับ4คูณ11ได้เป็น44 1คูณ11ได้เป็น11ลบ9ส่วน11นี่ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเห็นไหมจับเศษมาลบกัน44ลบ9ได้เป็น35นะคะ35ส่วน11เป็นเศษเกินอีกแล้วลูกทำเป็นจำนวนคละ35หารด้วย11ได้11 3 33เศษ3 3 3 4 3 5เศษ2ได้3เศษ2ตอนตอบก็ตอบเป็น3เศษ2ส่วน11นะคะตอบ3เศษ2ส่วน11ใครลืมไปดูของป.4 มาใหม่นะคะคุณครูสอนอย่างละเอียดไว้แล้ว อ่ะต่อไปข้อที่3กับข้อที่4ขอจำโจทย์หน่อย โอเค ข้อ3นะคะข้อ3โจทย์บอกว่า11ส่วน24บวกกับ1เศษ3ส่วน4ใช่ไหมลืมละ ถูกต้องนะคะ วิธีทำ11ส่วน24บวกกับ1เศษ3ส่วน4 11ส่วน24บวกกับการบวกลบจำนวนคละเนาะเราก็ทำจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนแปลงคละเป็นเกินด้วยการท่องว่าล่างคูณข้างบวกบนนะคะ4 1 4บวกอีก3ได้7ส่วน4ต่อไปบวกลบกันยังไม่ได้เพราะส่วนมันยังไม่เท่ากัน4คูณอะไรได้24ลูกทำส่วนให้เท่ากัน4คูณ6ข้างบนก็คูณ6นะคะ11ส่วน24บวกด้วย7ส่วน4 4คูณอะไรลูกได้24คูณ6ข้างบนก็คูณ6ด้วยนะคะ11ส่วน24บวกกับ7บวก7 6 7 6 42 4 6 24ส่วนเท่ากันละเห็นไหมส่วนเท่ากันแล้วก็จับเศษมาบวกกันได้แล้วนะคะ จับเศษมาบวกกัน11บวก42ได้เป็น53ส่วน24เป็นเศษอะไรเศษเกินอีกแล้วนะคะ เศษเกินก็ทำเป็นจำนวนคละ53หารด้วย24ได้24 1 24 24 2 48 49 50 51 52 53ได้2เศษ5เอามาเขียนเป็นจำนวนคละได้เป็น2เศษ5ส่วน24แล้วก็ตอบ24นี่คือข้อ3ต่อไปข้อที่4 รอบหน้าจะพยายามเขียนให้สวยกว่านี้นะคะ รอบนี้วันนี้รีบหน่อย 7 เศษ1ส่วน6ลบอะไร 13ส่วน2วิธีทำ7เศษ1ส่วน6ลบ13ส่วน2เหมือนเดิมค่ะแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนล่างคูณข้างบวกบน7 6 42บวกอีก1ได้43ส่วน6ลบ13ส่วน2บวกลบกันยังไม่ได้ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน ทำ2ให้เท่ากับ6ด้วยการคูณ2คูณ3ข้างบนก็คูณ3นะคะ43ส่วน6ลบ13ส่วน2ตรงนี้ ทำส่วนให้เท่ากับ6คูณ3เข้าไป43ส่วน6ลอกลงมาทำในวงเล็บ13คูณ3ได้39ส่วน6แล้ว43ลบ39ล่ะคราวนี้ลบกันได้แล้วเพราะส่วนมันเท่ากันเห็นไหมคะ43ลบ39ได้เป็น3 9 40 41 42 43ได้เศษ4ส่วน6เป็นเศษส่วนแท้ลูกแต่มันยังไม่ต่ำค่ะ4กับ6เนี่ยแม่2หารได้เอาแม่2หาร2 2 4 2 3 6ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เศษ2ส่วน3นะคะ เราก็ตอบ นะครูตอบไม่พอครูตอบตรงนี้นะตอบ2ส่วน3ค่ะ โอเค เตรียมความพร้อมนะคะหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป.5 หน้าที่4จบแล้ว